แขกรับเชิญที่จะร่วมพูดคุยในคืนนี้ครับท่านสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลผู้ปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับ
ตอนนี้จะว่าไปแล้วเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องของแถลงการณ์ของผู้นำเกือบห้าสิบประเทศนะครับห้าสิบประเทศที่แสดงความห่วงใยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็สนับสนุนวิธีทางประชาธิปไตยและการเลือกตั้งในประเทศไทยในแถลงการณ์เนี่ยเขาเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยอย่างไรฮะ
คือ ทั้งหมด สี่สิบเก้า ประเทศและก็มีหนึ่งองค์กรที่แสดงความห่วงใย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อยากจะให้สถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ยกลับคืนสู่ภาวะปกติ
ครับ
และ ทุกประเทศก็ต้องการเห็นประเทศไทยเดินไปภายใต้ระบอบประชาธิปไตย บางประเทศก็พูดถึงว่า อยากเห็นการเลือกตั้ง ให้ให้ดำเนินการไปได้เพราะว่าหลังจากที่ท่านนายกได้ประกาศ
อืมครับ
ยุบสภาแล้วเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยว่าจะตัดสินใจอย่างไร
ครับ
นะครับ แล้วก็ ต้องเคารพ หลายประเทศก็บอกว่าต้องเคารพในเสียงของประชาชนด้วย
อือฮึ
ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยสังคมโลกเขาได้รับทราบมาโดยตลอด
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เขา ประทับใจที่สุดก็คือสิ่งที่การประท้วงครั้งนี้เนี่ย รัฐบาลไม่ได้ใช้ความรุนแรง
อืม
แล้วก็เป็นการถอยที่ท่านนายกตัดสินใจและสังคมโลกเนี่ยยอมรับนะครับว่า
ครับ อือฮึ
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงจริงๆเลยแล้วก็ถอยจนถึงที่สุด
อืม ครับ
โดยเฉพาะทูตต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยก็ได้รายงานสิ่งเหล่านี้กลับไปเมืองหลวงของเขา
ครับ
และเข้าเฝ้าติดตามการประท้วงและการเรียกร้องของกปปส
ครับ
เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ถูกเรียกร้องเนี่ยเป็นเพียงแต่คนกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม ครับ
และข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในขั้นตอนในกระบวนการของหลักการของประชาธิปไตยเลย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นข้อห่วงใยต่างๆเนี่ยเป็น เขาออกมาหลังจากวันที่เก้านะครับ
อืม
สี่สิบเก้าประเทศ
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็หนึ่งองค์กรหนึ่งองค์กรก็คือองค์กรสหประชาชาติ
ครับอืม
ซึ่งท่านบันคีมูล
อืม
ออกมาเมื่อเช้านี่เอง เพิ่งได้รับมาผมยังไม่ได้ประกาศทุกวันผมจะต้องประกาศ
อืม อ๋อ ครับ
ผ่านทางวิทยุโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
ครับ
ทางสอรส
เลขาธิการสหประชาชาติได้แสดงความห่วงใยในประเด็นไหนฮะในเรื่อง
ก็สั้นๆเลยครับว่าเรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เข้าสู่การเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็ให้ ขั้นตอนต่างๆเป็นไปตามขบวนการ
ครับ
ในภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันนี้เป็นที่กระชับมากแล้วก็
อืม ครับครับ อาครับ
เป็นที่เข้าใจกันละ
อือฮึอืม
นะครับว่าแล้วเขาก็สนับสนุนเห็นด้วยกับการตัดสินใจยุบสภาของท่านนายกยิ่งลักษณ์
ครับ
นะครับที่คืนอำนาจให้ประชาชน
ครับครับ
เพราะว่าในสังคมโลกนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าประเทศไหนไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อือฮึ
เขาไม่ยอมรับนะครับ
ครับ
คุณจอมดูกรณีที่เรามีรัฐบาลท่านสุรยุทธ์มาจากการปฏิวัติตอนนั้นเนี่ยสังคมโลกเขาไม่รับ
ครับ อืม
แล้วก็เวลาไปประชุมที่ไหนทูตของเราทำงานได้ลำบากมากเขาไม่พูดด้วยนะครับ
ครับ อาครับ
แล้วขนาดต่อจากรัฐบาลสุรยุทธ์มารัฐบาลท่านสมัครก็ดูเหมือนดีขึ้นมาละเป็นประชาธิปไตยแต่พอมาถูกรัฐบาลอภิสิทธิ์แย่ง
ครับ อืม ครับ
แย่งความเป็นรัฐบาลไป
ครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์การสลายการชุมนุมด้วยครับ
โดยใช้ ครับ แล้วก็สังคมโลกเขาไม่รับนะ
อืม ครับ ทีนี้ถ้า ถ้าหากว่าสุดท้ายการเลือกตั้งไม่สามารถเกิดขึ้นได้ กปปส.สามารถที่จะทำให้การเลือกตั้งเลื่อนไปหรือหยุดไม่สามารถที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งได้ จะเกิดอะไรขึ้นกับสายตานานาชาติที่มองมาประเทศไทย และนานาชาติจะยอมรับเราแค่ไหนอย่างไร หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยใน ใน ในความเป็นประเทศในประชาคมโลกครับ
คือวันนี้เนี่ยทูตต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขารู้ว่าสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการยุบสภาไปแล้วก็กำหนดวันเลือกตั้งขึ้นมาใหม่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภา
ครับ
ลงพระปรมาภิไธยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป็นตัวบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นถ้ามีการเลื่อนออกไปหรืออะไรที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็เห็นว่าไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย
ครับ อืม
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสุเทพกปปสเรียกร้องเนี่ยมันเรียกร้องในสิ่งที่ไม่อยู่ภายใต้กรอบ
ครับ อืม
หรือบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะว่าเป็นประชาธิปไตยสังคมโลกเขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณสุเทพทำเนี่ยก็จะเป็นการทำร้ายประเทศไทย
อืม อืม ครับ
วันนี้คุณจอมผมต้องพูดเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
การค้าการลงทุนเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
ครับ
และยิ่งเราไม่อยู่วันที่สอง
อืม
กุมภาสมมุติว่าไม่มีการเลือกตั้ง
ไม่มีการเลือกตั้ง
มีการเลื่อนออกไปและมีอะไรก็แล้วแต่
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วโดย โดยกฎหมายแล้วทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้หรอกครับ
คือ คือท่านนายกเองก็เลื่อนไม่ได้ กกต.เองก็เลื่อนไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อา โอเคแต่ถ้า
เราก็ต้องดำเนินการสมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ทำให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้ ยังไงครับ
เกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
สังคมโลกเนี่ยก็จะ เป็นอันตรายต่อประเทศมาก
ในแง่ไหนฮะ
การลงทุน
อ๋อ
ความเชื่อมั่นต่างชาติการท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงเอาแค่การลงทุนตลาดหุ้นวันนี้คุณคุณจอมเห็นนะฮะ
การท่องเที่ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ อืม ครับครับ
ตัวเลขเนี่ยต่างชาติขายเอาเงินออกไปละ
อืม ครับ
การลงทุนก็จะเริ่ม ชะงักงานลง
อืม ครับ
ค่าเงินบาทอาจจะต้องอ่อนตัวลง
อืม
นะครับในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ครับ อืม
และความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมากกว่า ตอนที่ไปปิดสนามบินด้วยซ้ำ
อืม
ตอนที่ปิดสนามบินตอนนั้นที่พันธมิตรยึด
ก็เยอะแล้วนะครับ
ก็เยอะพอสมควรแต่ว่า
<chuckles> ครับ
คราวนี้จะ เลวร้ายยิ่งกว่า
จะยิ่งกว่า อา
คราวนั้น
ครับครับ
เพราะคราวนี้เนี่ยอย่างห้าสิบ สี่สิบเก้าประเทศบวกหนึ่งองค์กรเนี่ยเขารับทราบหมดแล้ว
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
มันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยเลยแล้วก็ผมไม่รู้ว่าใครจะ
ครับ อืม
เป็นผู้รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อย่างการเมืองความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหมู่ประเทศไทยเนี่ยทางต่างประเทศเองเขาเขามีคำถามเขามีสงสัยไหมครับเพราะว่าบางทีในต่างประเทศที่เราเห็นภาพจากข่าวต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชน เรียกร้องเรื่องของการให้มีการเลือกตั้งเรียกร้องเรื่องของการเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมฮะ แต่เขาอาจจะมีคำถามกับประเทศไทยไหมว่าเอ๊ะประเทศเขาต้องการประชาธิปไตยเลือกให้มีการเลือกตั้งแต่ทำไมคนไทยถึงไม่เอาการเลือกตั้งอันนี้เป็นประเด็นที่ ถกเถียงกันอยู่ในเวทีทางการทูตแค่ไหนอย่างไร
คืออย่างนี้ครับคุณจอมบังเอิญห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผม ทำหน้าที่นำทูต เข้าถวายพระราชสาร
อ๋อ
นะครับก็ได้พบทูตทั้งหมดสามสิบเอ็ดประเทศ
ครับ อืม
แต่แล้วประเทศถามผม
ครับ
รุมถามผมเลยว่ามันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทย
อา
และประเทศไทยจะก้าวไปอย่างไร
ครับ
และเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องเลย
อืม
แล้วเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับ เขาเข้าใจและบางมีทูตบางคนเนี่ยให้ผมไปอ่านหนังสือ
ครับ
New York Times Time Magazine เขาหัวเราะครับเขาบอกว่า พูดง่ายๆสิ่งที่คุณสุเทพทำกับพรรคประชาธิปัตย์ทำเนี่ย
อ๋อหมาย หมายถึงว่าใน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  Time Magazine เนี่ย
ใน ครับเขาพูดถึงว่า พรรคการเมืองเนี่ยมีแต่ชื่อเท่านั้นที่เป็นประชาธิปไตย
อ๋อ อ๋อก็คือมีบทวิเคราะห์เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ในในใน
ครับ ครับเขาบอกว่า
Time Magazine
ใช้ชื่อพรรคคือเดโมแครตแค่นั้นเองที่เป็นประชาดูเหมือนจะเป็นประชาธิปไตย
ครับ
แต่สิ่งที่ทำแล้วนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยเขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะ
อืมครับ
แล้วเขาก็พูดเรื่องบอยคอตการเลือกตั้งว่าจะ
อืม ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะบอยหรือเปล่านะครับจะบอยคอตหรือเปล่า
แต่เขาก็มีข้อสงสัยเพราะในอดีตเคยทำสำเร็จมาแล้ว
อ๋อครับ
สมัยที่บอยคอตรัฐบาลท่านนายกทักษิณ
ใช่ครับ
คราวนี้จะทำอีกไหม
อืม
นะครับผมก็พยายามอธิบายเขาว่ามันน่าจะมีความแตกต่าง
อืม
เพราะในคราวที่แล้วเนี่ย พรรคร่วมของเขาเยอะ
ครับ
ที่บอยคอต
ครับ
คราวนี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดหนักเพราะพรรคร่วมของเขาไม่ได้มาร่วมแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่ ทูตเขาแปลกใจที่สุดเขาก็ถามนะเขารู้หมดว่ารัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยเขียนโดยกลุ่มเนี้ยกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยเขียน
ครับ กลุ่มเนี้ย อา ครับ
แล้วก็เขียนเพื่อที่ จะแก้ให้สามารถเอาชนะเลือกตั้งได้
อาให้มีได้เปรียบทางการเมืองมากขึ้น
ครับคุณจอมถ้าจำได้เนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์แก้รัฐธรรมนูญอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
จากเขตใหญ่เขตเลือกตั้งสามคน
อา ครับ
เป็นเขตเล็ก แล้วก็แบ่งกลุ่ม
อืม
ในในแบบสสแบบบัญชีรายชื่อแบบ
ครับ ครับ
กระโดดข้ามจังหวัดกันไปหมดเลยเพื่อให้ตนเองมีโอกาสจะชนะ
อืม ครับ ครับ
แต่ในที่สุดก็แพ้
อือฮึ
นะครับ ทูตบางคนก็ถามผมว่าแล้วเขาต้องการยังไง
อืม
เราเขาก็เข้าใจว่าต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ฝ่ายตนเองเป็นฝ่ายชนะผมก็เลยพูดกับเขานะครับ
ครับ อา
ว่าเป็นไปได้ถ้าจะให้ชนะก็คือต้องให้แก้รัฐธรรมนูญแก้กฎ กฎหมายเลือกตั้ง
อะฮะ
ให้พรรคประชาธิปัตย์ถ้าใครจะกาประชาธิปัตย์ให้กาได้สองครั้งเลย
สอง คะแนนเหรอครับคนเดียว <chuckles> อันนี้คือเล่นตลกกันใช่ไหมครับ
สองคะแนนเลยคนเดียว ก็จะชนะ
ไม่ได้ เล่นตลก
จากสิบล้านเขาก็จะได้ยี่สิบล้านของผมก็สิบห้าล้าน
ครับ
ก็จะได้แพ้เข้าไปสักทีหนึ่ง
อาครับ แต่ว่านั่นก็คือประเด็นที่พูดคุยกันในวงการทูต แต่ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยเขากังวลแค่ไหนครับ บรรดาทูตทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้กังวลว่า เขาประเมินว่าจะ เพราะบางทีเนี่ยข่าวในเชิงลึกเนี่ยคนในวงการทางการทูตในประเทศไทยที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
หมายถึงว่าทูตต่างประเทศที่อยู่ประเทศไทยเขาจะรู้ข้อมูลค่อนข้างดี เขาประเมินแล้วเขาเชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งไหมครับ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
เขายังมั่นใจว่าการเลือกตั้งจะต้องดำเนินไปได้เนื่องจากเที่ยวนี้เนี่ยฝ่ายทหาร
ครับ ครับ อืม
ฝ่ายทหารค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลาง
อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่เขา
นะครับครับ ครับ
อ่า เขาเชื่ออย่างงั้น
แล้วเขาก็ถามด้วยว่าทหารจะออกมาไหม
อืม
บังเอิญสิ่งที่เกิดขึ้นคือกองทัพเนี่ยอยู่ในระเบียบ
ครับ
นะครับกองทัพกองทัพไม่ได้ออกมายุ่งเลยถึงแม้ว่าฝ่าย
อืม
คุณสุเทพพยายามจะสร้างสถานการณ์
ครับ อือฮึ
ให้เกิดความรุนแรงแต่บังเอิญเรา
ครับ
รัฐบาลเราไม่ไปหลงกล
อ๋อครับ
นะครับเราไม่ได้ไปใช้กำลังเพราะว่าท่านนายกคุยกับผม
อือฮึ ครับ
ว่าเราไม่ต้องการให้เสียชีวิตเสียเลือดเนื้อเพราะว่าทุกชีวิตของคนไทย
อืม อืม ครับ
มีค่านะครับเรายอมดีกว่า
อือฮึ อืม
เราอย่าไปให้เกิดความรุนแรงและเสียชีวิตก็จะเป็นตราบาป
ครับ อืม
คนที่จะต้องรับผิดชอบถ้าเกิดการสูญเสียก็หนีไม่พ้นผม
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าผมทำหน้าที่เหมือนคุณสุเทพแต่สุรพงษ์แตกต่างจากสุเทพ
อา
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่เหมือนอภิสิทธิ์เพราะท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านเป็นผู้หญิง
<chuckles> สอรส ครับ ครับ อา
ท่านมีจิตใจเมตตาธรรมมากกว่า
ครับ
ท่านก็ไม่อยากเห็นพี่น้องคนไทยต้องมา
ครับ
เสียชีวิต
ครับ
เหมือนเหตุการณ์เมื่อปีห้าสาม
อืม ๆ ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็เราก็ถอยเต็มที่ครับถอยจนถึงที่สุด
อา ครับครับ อืมครับ ครับ เมื่อ สอง สองสาม วันก่อนไม่แน่ใจนะ ทางเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับ คุณคริสตี้ก็เห็นว่าได้นำเอาผู้บัญชาการกองทัพเรือของสหรัฐเข้าพบท่านนายกเหรอครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นการบอกได้หรือเปล่าว่าสหรัฐเองก็ สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งในประเทศไทย ถ้าถ้าเราจะเคลมอย่างนี้นี่ถือว่าถูกไหมฮะ
คือสหรัฐเนี่ยเขาเป็นประเทศแรกเลยนะครับที่ออก
หรือใช้ได้ไหมฮะ ครับ
แถลงการ
อืม
อยากเห็นการเลือกตั้งในประเทศไทย สนับสนุนสิ่งที่ท่านนายกได้ทำ
ครับ
คือยุบสภาด้วยแล้วก็ อยากเห็นการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประประชาธิปไตยในอเมริกาเนี่ยเขาเขา
อืม
ค่อนข้างที่จะก้าวหน้าไปเยอะมากทีเดียว
อืม ครับ
และสังคมของเขาเป็นสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
นะครับซึ่งเราควรจะเรียนรู้จากเขาด้วยเสียดายครับว่าคนไทยเราอย่างคุณสุเทพเองก็ไปจบที่อเมริกา
อืม ครับ
ไปอยู่ไปเรียนปริญญาโทที่นั่นนะครับ
ครับ
ก็น่าที่จะซึมซับ
อืม
สิ่งที่เป็นประชาธิปไตยจากเขาบ้างแต่กลับไม่เอาประชาธิปไตยที่ดีๆของเขามา
ครับครับ อืมครับ
มากล่าวหากันว่าอันนั้นทุจริตหรือมีโกงเลือกตั้ง
ครับ
ผมอยากจะเรียนคุณจอมนะครับว่าทุกพรรคนะครับ
อืม กล่าวหาได้หมด
ซื้อเสียงทั้งนั้นน่ะ ไม่มีใครดีกว่ากันเท่าไหร่
<laughs> พูดกันพูดกันตรงๆนะฮะพูดกันตรงๆครับ
ครับ ครับผม และสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่นักวิชาการเองก็ใจไม่กว้าง
อืม
อาจารย์บางคนเนี่ยเวลาสอนหนังสือกลัวเด็กจะฉลาดกว่า กักกักความรู้ <laughs> กลัวเด็กจะเรียนรู้เก่งกว่า
มี มีอยู่ด้วยเหรอครับแบบนี้
มีมีเยอะฮะอาจารย์ประเภทนี้เยอะฮะ
อะไรครับ ครับ
ผมผมเสียดายนะฮะคนไทยถ้ามีจิตใจที่กว้าง
ครับ อืม
จิตใจที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยประเทศไทยเรา
อือฮึ อืม
คนฉลาดเยอะ
ใช่ครับอือฮึ
จะก้าวไปได้ไกลกว่านี้คุณคุณจอม
อืมครับในฐานะที่ท่านเองก็ดูสอรสด้วยเนี่ยนะครับประเมินอย่างไรฮะสถานการณ์อะตั้งแต่เรื่องของการรับสมัครวันแรกนะฮะยี่สิบสาม
ครับ
ธันวาคมนี้ ก็มีกระแสข่าวว่ากลุ่มของคุณสุเทพหรือกลุ่มคปทก็จะไป สร้างความปั่นป่วนในสนาม กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงที่จะมีการรับสมัครวันแรก
ครับ
ถ้าเกิดไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เนี่ยหรือว่าทำให้กกตไม่สามารถรับสมัครได้เนี่ย มันจะนำไปสู่ทำให้การเลือกตั้งต้องต้องหยุดชะงักไปเลื่อนไปหรืออะไรไหมฮะหรือหรือจะควบคุมยังไงหรือจะทำอย่างไร
วันวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจ
ครับ
ก็ได้คุยกัน ว่าเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการไปได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของทางกกต
อืม
กกตอาจจะต้องขอกำลัง
ครับ
ทาง ตำรวจ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขอมาใช่ไหมครับ
ยังฮะยังฮะแล้วก็อาจจะต้องขอทหาร เพราะว่าฝ่ายผบ.เหล่าทัพผบ.สสท่านก็พูดชัดเจนท่านมีกำลังถึง
ครับ
สี่แสน กว่าคน ก็น่าจะมาช่วยสนับสนุน
ครับ
ให้ขบวนการเลือกตั้งดำเนินการไปได้เพราะว่าทหารเองก็ยึดมั่นในกฎหมายบ้านเมืองนะครับ
อืม ครับ
กระทั่งว่า เคารพในดำรงไว้รักษารัฐธรรมนูญด้วยก็ทุกอย่างเราก็ทำตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็ต้องดำเนินต่อไปแล้วก็ทหารเนี่ยน่าจะมาเป็นสักขีพยานได้ด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ ต้อง อืม อืมครับครับ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าหลายๆฝ่ายบอกว่าจะมีการโกงมีการทุจริตก็เอาทหารมาดูแลก็ได้ไม่ให้เกิดการซื้อเสียงการโกงกัน
ครับ อือฮึ อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศ
อืม
นะครับผมกำลังคิดว่ากกตเนี่ยอาจจะต้องเชิญองค์กรระหว่างประเทศให้มาเป็นผู้สังเกตการณ์
ใช่ครับ ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นแผนแผนงาน
ในการเลือกตั้ง
กกต.
ครับ
อยู่แล้ว ในการที่จะเชิญต่างประเทศมาดูสังเกตการณ์การเลือกตั้ง
ครับ ใช่ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกว่าต่างประเทศเขาก็มีความสนใจมีองค์กรต่างๆที่จะมาช่วยกันตรวจสอบ
ครับ อือฮึ อืม
เพราะว่าสิ่งที่ฝ่ายเรียกร้องว่าจะมีการทุจริตการเลือกตั้งมีการโกงกันเนี่ยต่างชาติเขาได้ยินนะเขาก็รู้
ครับ อืม ครับ ครับ
เขาก็พร้อมนะฮะเท่าที่ผมได้สดับตับฟังดูเนี่ยอย่างผมเจอท่านทูต
ครับ
อี ยู ในขณะที่ไปถวายพระราชสาร
อืม
ท่านทูตก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะมาให้การสนับสนุนการเลือกตั้งมาเป็นผู้สังเกตการณ์ถ้าประเทศไทยต้องการ
อืม อ๋อผู้สังเกตการณ์ ครับ อาครับ
ก็เป็นเรื่องของกกต
ครับ
ถ้ากกตต้องการจะติดต่อกับเขาเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอาข้อมูลให้เขาว่าต้องติดต่อกับใครอย่างไรบ้าง
อืม ครับผม อืม ครับ
ครับ
อย่างการดูแล โอเค เรื่องของวันรับสมัคร เรื่องของการช่วงหาเสียงนะครับ จะทำอย่างไรที่จะให้การหาเสียง คือกระบวนการการเลือกตั้งตั้งแต่รับสมัครหาเสียงจนกระทั่งถึงวัน เอ่อ เลือกตั้งเนี่ย ดำเนินไปได้ด้วยความลื่นไหล ไม่มีปัญหาชุลมุน ไม่มีความขัดแย้ง หรือจะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ไม่สามารถที่จะนั่นได้ อันนี้คือ คือจะต้องมีแผนอย่างไร สอ สอรสกับกกตจะต้องร่วมมือกันอย่างไรตลอดระยะเวลานี้ครับ
ก็ คือเราต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับบางพื้นที่คงไม่มีปัญหา
ครับ อือฮึ
นะครับแต่บางพื้นที่อาจจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าฟังจากที่คุณสุเทพพูด
อืม ครับ
อย่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีของคุณสุเทพเนี่ย
อาถ้าเกิดเขาบอกว่า อ่า คนภาคใต้ในจังหวัด
ครับ
ไม่ต้องไปเลือกตั้ง อย่างเงี้ย อ่า อันนี้จะ จะมีความผิดไหมครับ?
ก็โดยกฎหมายแล้วเนี่ยการกีดขีดไม่
อา
ไม่ยอมให้คนไปเลือกตั้งหรือขัดขวาง
อา อา ขัดขวาง ข่มขืน ข่มขู่อะไรก็แล้วแต่
ข่มขืนข่มขู่ไม่ให้คนไปเลือกตั้งได้ผิดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแม้กระ
ผิดกฎหมายเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับ
ผิดกฎหมายเลือกตั้งแม้กระทั่งเขาไปฉีกบัตร
ครับ อืม
ในคูหาไม่ใช้สิทธิ์และไปฉีกบัตรทิ้งก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ อืม
มันก็มีกฎหมายนะฮะคุณจอม
หรือแม้กระทั่งการไปทำให้กรรมการการเลือกตั้งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ อันนี้ก็ผิดเหมือนกัน
ก็ผิด ผิดอยู่แล้วนะครับมันก็มีกฎหมาย
อาครับ ครับ ครับ
ทีนี้ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่
ห่วงว่าจะเกิดไหม ไอ้ ไอ้สิ่งที่ ใน ในเมื่อทางผู้ชุมนุมเองก็ยืนยันบอกว่าต้องดำเนินการขัดขวางทุกรูปแบบไม่ให้การจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้เนี่ย
ผมผมคิดว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจถ้าเข้าใจถึงว่าถ้าเกิดสังคมโลก
ครับ อืม
ไม่ยอมรับ
ครับ
ความไม่เป็นประชาธิปไตยของไทย
อือฮึ
ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างไรบ้าง
อืม
ผมคิดว่า ทางสลสเองเนี่ยกำลังคิดที่จะเชิญนักวิชาการ
ครับ
คือหรือผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ในแง่เศรษฐศาสตร์
ครับ
เกี่ยวกับการค้าการลงทุนของประเทศมาให้ความรู้แก่ประชาชนด้วยหากว่าการเลือกตั้งไม่ดำเนินต่อไปประชาธิปไตยไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอะไรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยสังคมไทยจะได้รับทราบข้อมูลเป็นการเบื้องต้นก่อน
อืม ครับ ไม่ ครับ อืม ครับ อา
จะเชื่อหรือไม่เชื่อเอาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ครับ
นะครับเพราะวันนี้เนี่ยภาคธุรกิจต่างๆก็เริ่มรู้ตัว
อือฮึ อืม
นะครับคนที่ประกอบการต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถนนหนแถวสีลม
อืม
นะฮะแถวบางลำพูแถวตลาดต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกแล้วว่าวันนี้การค้าขายมันเป็นอย่างไรการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบหรือไม่นะครับวันนี้นักท่องเที่ยวแทนที่จะมาเที่ยวในบางจังหวัด
ครับ อืม อา อืม ครับ อือฮึ
ก็ต้องหนีไป
ครับ
จังหวัดอื่นๆและจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยอะๆก็ขาดหายไป
ครับ อืม อืม
นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องคนที่ประกอบธุรกิจก็จะรู้สึกนะครับ
อืม อืม
แต่คนที่ไม่มีอาชีพ
ครับ
ที่ไม่เคยทำมาค้าขายเลยเนี่ยก็จะไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ
ครับ
อย่างข้อเรียกร้องของคุณสุเทพเองก็บอกว่า คือ คือคุณสุเทพก็ไม่ได้ว่าจะปฏิเสธการเลือกตั้ง แต่ว่าอาจจะขอเลื่อนไปก่อนสักปีครึ่ง ปฏิรูปประเทศในทิศทางต่างๆ แล้วก็ใช้เวลาในการเมื่อปฏิรูปประเทศเสร็จ ปฏิรูปการเมืองเสร็จ มีกติกากันมา ก็ไปสู่การเลือกตั้ง อันนี้ก็ยอมได้ ในทิศทางที่ท่านว่าควรจะเป็นที่สุดและเป็นการอะไรล่ะ คือการประสาน คอมโพรไมซ์ ที่สุดเนี่ยนะฮะ คือการอยู่กันระหว่างกึ่งกลางที่สุดเนี่ย ควรจะมีการ เอ่อ ปฏิรูปอะไรกันก่อนไหมครับ เพื่อที่จะให้การเลือกตั้ง
ผม
สอง กุมภาพันธ์ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีใครไปขัดขวางอะไรเงี้ย
ผมมองว่าที่จริงแล้วเนี่ยอย่างพรรคประชาธิปัตย์เองกลุ่มคุณสุเทพเองหลายๆกลุ่มอย่างกลุ่มนปชหรือกลุ่มที่มีความเห็นต่างเนี่ยควรจะมาเจรจามานั่งพูดคุยกัน
ครับ อืม อืม ครับ
แต่ผมเห็นสองเวทีที่จัดมากลุ่มหนึ่งไม่ไปอีกกลุ่มหนึ่งไป
อา ครับ อืม
กลุ่มหนึ่งไปอีกกลุ่มไม่ไป
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน
อือฮึ
ที่จริงถ้ามาพูดคุยกันมาตกลงกัน
ครับ
นะครับว่าอาจจะลงสัตยาบันร่วมกัน
อ๋อครับ
ว่าเราจะปฏิรูปจะแก้ไขปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็เลือกตั้งนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็สิ่งที่เราจะแก้ไขร่วมกันเราก็
อันนี้ก็จะทำเป็น
พอเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มาทำ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นลักษณะของสัตยาบันที่จะต้องมาลงร่วมกัน
ครับ ใช่ ครับ
อืม
และอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราให้ประชาชนเลือกประชาชนก็จะเลือกพรรคที่มีแนวคิด
อืม
หรือเสนอนโยบาย
ครับ
ที่ให้ประชาชนได้เลือกด้วยว่าตัวเองจะต้องการทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่
อืม
มีข้อตกลงร่วมกันว่าจะปฏิรูปอะไรบ้าง
ครับ อา ครับ
บางพรรคอาจจะมี ความคิดสร้างสรรค์
อือฮึ
อาจจะแก้ไขมากกว่านั้นก็ได้จากที่ตกลงไว้นะครับอย่างอย่างกปปสเนี่ย
อืม ครับ ครับ
อาจจะคิดว่าตัวเองเก่ง
อืม
นะฮะมีแนวคิดที่ดี
ที่ดีกว่า
นอกจากที่ตกลงกลางๆไว้แล้วเนี่ยอาจจะทำเพิ่มก็ได้คนอาจจะเลือกกปปสเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลก็ได้
อา ครับ แต่แต่ปัญหาที่ประชาธิปัตย์กลัว แล้วก็ที่คุณสุเทพกลัว ก็คือเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาคิดว่าเขาแพ้ตลอด แพ้ด้วยปัจจัยนี้ คิดว่านี่คือปัจจัยที่ทำให้เขาต้องแพ้เลือกตั้งทุกครั้งไหมครับ?
คุณ คุณ คุณจอม การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้ากระแสพรรคดีเนี่ยนะ
อ๋อ ไม่ต้องใช้เงินซื้อก็ได้ใช่ไหม?
วันนี้ไม่จำเป็นเลยต้องซื้อเพราะว่าอย่าง
เออ
พรรคประชาธิปัตย์จะรู้ดี
ครับ ๆ <chuckles>
เพราะคนภาคใต้เนี่ยจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยคนภาคอีสานคนภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะเลือกพรรคเพื่อไทย
อืม
เพราะเขาเลียนแบบสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำไว้คนใต้
อืมอืม
ยังไงก็ต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์
อืม
วันนี้สิ่งที่คนใต้เคยทำอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นแฟชั่น
ครับ อืม
ทำให้คนเหนือกับคนอีสานเนี่ย
อ๋อ
เลือกพรรคเพื่อไทย
ก็นี่ก็คือกระแสดี
ครับเขาไม่ได้ซื้อเสียงกันเลยแต่กล่าวหากันอย่างนั้นไม่ได้เพราะ
ครับ อ๋อ
พรรคประชาธิปัตย์ต้องโทษตัวเอง
อืม อืม
ไปทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมาก่อนให้คนใต้เลือกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ <chuckles> อา
อย่างไม่มีเหตุผล
ครับ
วันนี้คนเหนือคนอีสานเขาก็เลือกพรรคเพื่อไทยอย่างไม่มีเหตุผลเหมือนกัน
อืม <laughs> อย่างงั้นมันก็ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไรนะในแง่ของการเมืองครับ
ตัวแปรอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะกรุงเทพมหานคร
อา ตัวแปรที่กรุงเทพ
อยู่ที่กรุงเทพแต่ทีนี้คนกรุงเทพเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ครับ
ครับ อะฮะ
ว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำเนี่ยทำให้คนกรุงเทพได้จริงหรือไม่
อา ครับ อืมครับ
นะครับ หลายๆเรื่องฮะที่ผมคิดว่าบางอย่างเนี่ยอย่าหาว่างั้นว่างี้นะพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถทำได้เหมือนพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม ครับ ก็
อย่าง อย่างการต่างประเทศเอาง่ายๆผมเนี่ยทำได้แตกต่างจากพรรคประชาธิปัตย์เยอะนะฮะ
ประชาชนก็ อาครับ <chuckles> อา ครับ ก็คงต้องให้ประชาชนเขาตัดสินกันดูนะครับ
ครับใช่ครับ
ขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของฟันธงสำหรับคืนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ คุณสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุล ผมจอมเพชรประดับและทีมงาน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ